สวัสดีครับพี่น้องชาวลำปางทุกท่าน วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาลำปางเป็นครั้งแรก ได้เจอรอยยิ้มของพี่น้องทุกคน เป็นการเดินทางออกต่างจังหวัดครั้งแรกหลังจากที่ได้ รับ การเสนอชื่อให้เป็น1ใน3แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแต่ยืนยันนะครับ เราเสนอ3ชื่อ ใครเป็นเรารักกันทุกคนเราเป็นทีมเดียวกันเราจะช่วยกันนำพาพี่น้องพ้นจากความยากจนและความลำบากครับ เมื่อกี้คุณณัฐวุฒิบอกไปแล้วเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็น เรื่องของ รายได้ขั้นต่ำของปริญญาตรี 25,000 หรือว่า ค่าแรงขั้นต่ำที่600 บาท นะครับนโยบายอื่นๆเรื่องยกระดับ30 บาทนะครับเรื่องกำจัดยาเสพติดเรื่องเพิ่มรายได้ของเกษตรกร3 เท่า ภายใน4 ปี แต่ว่าหมัดเด็ดจริงๆเนี่ยนะครับของพวกเราเนี่ยคือ ในที่นี้มีใครอายุเกิน16 ปีบ้างครับ จริงๆแล้วคือทุกคนนะครับทุกคนล่ะนะครับ ถ้าคุณมีอายุเกิน16 ปีถ้าพรรคเพื่อไทย พี่น้องได้เลือกเข้ามาแลนด์สไลด์ทั้งหมดทั้ง4 เขตนะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นในการที่เราจะเริ่มต้นขั้นตอนในการเอาเงินใส่กระเป๋าตังค์ดิจิตอลของพี่น้องทุกคนเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาทครับ ผมเน้นย้ำนะครับ 10,000 บาทต่อคนนะครับ แต่ที่บ้านน่ะคุณพี่ที่ถือดอกไม้สีแดงมีกี่คนครับ5 คน ถ้ามี4 คนเนี่ย4 คนนี้รับไปเต็มๆ 40,000 นะครับ ถ้าอยากไปเริ่มต้นกิจการธุรกิจใหม่ๆสามารถ เป็นกอบเป็นกำสามารถทำได้จริงๆนะครับเราอยากให้ใช้ภายใน6 เดือนนะครับใช้ภายในรัศมี4 กิโลเมตรเพราะว่าเราต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนนะครับให้กับพี่น้องที่อยู่ในชุมชนเขตเดียวกับเราเราจะได้ไปพัฒนาชุมชนเราให้ดียิ่งขึ้น นะครับตรงนี้เนี่ยเราถือว่าเป็นนโยบายเด็ด ถ้าเกิด พรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลเรื่องนี้จะเป็นเรื่องสำคัญที่สุด มีคนถามมาหลายคน บัตรคนจนยกเลิกไหม นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราไม่ยกเลิกหรอกครับแต่มันจะหายไปเองเพราะว่า พรรคเพื่อไทยมันเป็นรัฐบาลเราคิดใหญ่ทำเป็น ยังไงพี่น้องทุกคนก็จะไม่ใช่เป็นคนจนจะมีรายได้เข้ามาเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นบัตรคนจนก็ไม่จำเป็นต้องการใช้นะครับ พี่น้องครับ วันนี้อากาศร้อนแต่ว่าก็ดีใจนะครับที่พี่น้องทุกท่านได้มายืนอยู่ตรงนี้ พรรคเพื่อไทยไม่ใช่มีแค่ ที่อยู่ตรงนี้เท่านั้นนะครับ ที่กรุงเทพและหลายจังหวัดเรามีบุคคลที่มีคุณภาพจากหลายๆภาคส่วน จากหลายๆอายุช่วงอายุซึ่งทุกคนอยู่กับพรรคเพื่อไทยมาตั้งแต่สมัยไทยรักไทย พลังประชาชนนะครับตรงนี้เราอยู่กันมานานเพราะฉะนั้นมั่นใจครับเราคิดใหญ่ทำเป็นครับขอฝากท่านสสสี่ท่านไว้ด้วยนะครับที่นี้นะครับเขตนี้คุณจรัสฤทธิ์เบอร์3นะครับ ดร.พินิจเบอร์7นะครับ ท่านหัวหน้ามาแล้วครับบุคคลสำคัญที่สุดวันนี้นะครับพอดีติดภารกิจนิดหน่อยอาจจะมาสายนิดหน่อยแต่ว่า ดีใจครับที่ท่านได้มา วันนี้ นะครับอย่างนั้นเดี๋ยวผม ก่อนจากไปก็ขอ ฝากเบอร์29ไว้แล้วก็ยกทั้ง4เขตแลนด์สไลด์ของเพื่อไทยครับขอบคุณครับ
พี่น้องที่เคารพครับ คุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยครับ รับรองว่าถ้าพรรคเพื่อไทยมาเศรษฐาทวีสินจะเป็นคนหนึ่ง ชน ผมขออนุญาตดึงไมค์ลงนิดเดียวนะ พอพูดหลังคุณเศรษฐาหลายคนบอกว่าผมเล่นของสูงครับคือต้องโน้มลงมา เอ้าเพื่อให้ทุกอย่างเดินต่อเนื่อง หัวหน้าพรรคเพื่อไทยมาถึงแล้วตรงมาจากจังหวัดน่านทำงานหามรุ่ง คนแพร่คนลำปางและคนภาคเหนือตลอดจนคนไทยทั่วประเทศ ว่าเลือกตั้งเที่ยวนี้เทใจให้เพื่อไทยเอาเพื่อไทยไปแก้ปัญหาด้วยนโยบายพบกับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วครับ